เส้นทางที่จะไปดูสนามบิน landing นะครับ ก็อยู่ที่หาดในยางมาจอดรถตรงนั้นก็เดินมาเรื่อยๆครับ ประมาณสักสาม สามกิโลกว่าๆนี้ได้มั้ง เดินเลาะตามป่ามาก็ได้ครับ แต่ว่าป่านี้ก็ระวังเศษแก้วงูพวกสัตว์ร้ายต่างๆหน่อย หรือไม่ก็เดินมาตามริมหาด ถือว่าเป็นการออกกำลังกายครับ แดดแรงมาก แต่คุ้มค่าที่รอ ต้องดูไฟล์บินก่อนนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยบินช่วงไหน อย่าลืมพกน้ำมาสักขวดนึงก็ได้ครับ เย็นๆ ดับกระหายได้ นั่งรอก็ประมาณสัก สิบ นาที ยี่สิบ นาที เดี๋ยวก็มา มาไล่ๆกันนะครับ ก็มีชาวต่างชาติเยอะ ส่วนใหญ่ก็มาอาบแดดครับ ตรงนี้ บรรยากาศดี แดดร้อน แดดแรงมาก คนไทยก็จะสังเกตง่ายๆก็จะมีร่มมาครับ อย่างผมวันนี้มาคนเดียวก็ก็จะมองว่าเป็นคนอินโด คนมาเลเนี่ยครับ เพราะไม่ได้พูดภาษาอะไรเลย หรือคนใบ้ก็ได้ครับ เห็นฝรั่งเขาถอดเสื้อผ้าบ้างก็รู้สึก อืม ก็เลยลองดูบ้าง ลองถอดเสื้อผ้าลองดูดิ แดดแรงๆอย่างเงี้ย เอาใครชอบโดดก็โดดเอาครับ โดดจนไส้เลื่อนเลยก็ได้ วันนี้คงหมดไฟล์บินแล้วล่ะครับ ก็เดินทางกลับ ทางเดินกลับนี่ก็ไกลพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าเราชอบแบบอาบแดดนี่ก็แนะนำนะครับ ทะเลภูเก็ต แดดภูเก็ต แหม สุดยอดจริงๆ แต่ฝรั่งเขาก็ชอบนะ ก็จองตั๋วจองโรงแรมมาพักเนี่ย ไม่ใช่ว่าถูกๆเลยนะ เขามาซื้อแดดที่บ้านเรานี่แหละ เราอยู่ที่นี่เจอแดดจะกลัวทำไม ออกไปดูแสงทอง อัญมณีอันล้ำค่าดีกว่า วันนี้ภารกิจก็จบสิ้นครับ กลับบ้านไปกินข้าวที่บ้าน